สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดี เมืองหนองบัวลำภูครับผม พบพอกันแล้วครับเมื่อนี้เฮาอยู่ทุ่งนาครับ ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศครับมื้อนี้หากิน
ฮะ
ใส่ปลามึงด้วย
ปลาบ่ในนี้ มันไม่ขึ้นเนี่ย แค่ยังขาบ่เอา
ปลาเพิ่นสิเปลี่ยนน้ำ
เออ
แต่อีหยังปลาค่อน้อยตอนนี้
แต่ปลาข้อน้อยออก ตัวน้อยตัวน้อยออกหมด มันยังจะปลานิ่งปลาขาวปลาเทียบนี่
ปลาเพิ่นสิเอาปลา ค่อน้อยออกครับจะเอาปลาค่อออกจากบ่อ
อืม
อุ้ย ปลานี่แม่ไปกินก็ตำฮุงคือแต่แซ่บแต่
อิหยัง
เก็บใส่หนึ่งปลานะ เอาปลาตะเพียนมาไป
เอาไปเทียบนี่หนูเอา
ปลาตะเพียนมาฝากปากลายนึงเอียบไม่เรียบร้อยแล้วพร้อมหนึ่งล่ะ ไปยังป้า เบิ่งหน่อไม้ เบิ่งไก่แต่นั่งเฝ้าอยู่คือว่าเบิ่ง บรรยากาศทุ่งนาครับ อากาศสดชื่นครับมื้อนี้ ว่าเป็นหน้าขันบันได นี่เป็นโคกอยู่หน้าเฮาครับนี่ เลยปลาไปฝั่งนั้นสิเป็นหน้าผมครับ เขียวเขียวพุ่นเขียวเขียวพุ่นสิเป็นหน้าผมครับ นี่ครับ เทียงหน้าผมจะอยู่ฝากปลานั่นอันนี้เป็นหน้าปลาครับ ระวังล่อน้ำแห้งครับพี่น้อง โอ้ปลายังคือแลนแห้งเนี่ย ในปลาบัว เดี๋ยวจะเห็นยังดีๆแน่ละครับเฮา ล่ออีกบ่บ่บ่ด้านเกิดล่อครับโอ้ปลาโดดลงเนียงๆอยู่ วิธีพ่อเพียงครับป่าเราอยู่แบบนี้แหละเมื่อก่อนเราก็อยู่ กรุงเทพพุ่นละ อันนี้อนุบาลปลานิ่นบ่นี่ นี่ครับ ปลามันสิปล่อยปลานิ่นครับ ต้องรุ่นที่ผมไปตกได้ตัวทำสามสี่นิ้วเนี่ยโอ้ยปล่อยถิ่มเบิด แต่มันอยู่ใกล้บ้านนี่เอามาปล่อยก็สิคักว่า รอดเบิด มันหักยุกไก่มันอยากได้มาอยู่
ปลาก็
อันนี้ก็ผักแว่นนี่พี่น้องเอามาปลูกหรือมันขึ้นเองนี่ป้า ขึ้นเองโอ้ผักแว่นกินกับป่นกุ้งแซ่บอยู่เด้ พอดีว่าเอากุ้งมาให้อยู่เด้ เอา แหงแหงซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ในเวลารุ่น เอามาลุนพะลุงกัน ลุงล้วนลุงล้วน โอ้ย อุ้ย แหมุ้ยเผา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังคือไผ่เบิ่มๆลุง มึงเอามาเนี่ยเขาจะไปปล่อย <laughs> เอามาก่อนก็ไปปล่อยสาเพิ่น
สาคุณบ่ได้กิน
ปลาดุกกินเบิดดิ
เออ เอาอีตรงก็ลงไปมันหน่อย
ใส่ตัวมันเอาเนี่ยปลาตะเพียนตัวใหญ่ซ้ำใด โอ้ยตัวใหญ่อยู่
ไว้เลย
ก้อยเลยลุง ก้อยก้อย พูดอะไฟบุ่มบุ่มก้อยพูดอะ เอาไปก้อยไปก้อย ได้อยู่
เรื่องก้อย
ผมนี่แหละที่ก้อยกิน มีเครื่องวอนเบียง หมักนาวแล้ว นั่นได้การแล้วสัน ได้แล้วครับเขาได้เมนูแล้วครับ อู้ดะดิน ปลาอย่างคือดินแห้งแต่ฟังนั่น <coughs> ปลานิ่มทั้งในเบิดสัน <laughs> โอ้มัน ปลาตะเพียนหลายอยู่
หาว่ารับลง หาว่า
โอ้ แหขนาดแหบุ้ยเผาเลย <laughs> สั่นมันออก อืม สรุปเลยว่าปลาคอบ่มี อืม เอานี่ละเขาได้เมนูแล้วครับหนึ่งเมนูก็คือ นี่ครับ ก้อยปลาตะเพียนละเฮา ขันบักนาวเอามีบนแดงใส่ ผลพอได้อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง เฮาสูบนี่ปลามันเข้าไปใน สายยางเฮาลงพุ่น เป็นหยังปลา ถุง ถุงปลาหรือ <laughs> ถุง ถุงกุ้ง เออ โอ้ กุ้งฝอยยิ่งได้มันสิเลือกได้ละบาทนี่ เออโถ่ เราสะใส่กระมังหมดแล้วนี่ นี่ครับ
พักคนที่อีน่ะ
กุ้ง ฝอยสดๆเลยฮะกินดิบเลยเหรอ นี่มันนี่ เอาเดี๋ยวเราสิลองอีกสูตรหนึ่งครับ ก็บ่หาไอ้ ไอ้ไอ้ไม้เฮ็ดขามันเนาะ มันยังเขียวสอนเลยครับบาทนี้ อ่ะมาเบิ่งน้ำกันครับ อู้ อู้
มันลูกมันเลื่อนหนังมัน
ปลาซิวบ่ลุงมันอิหยัง
มันลูกมันลูก
แม่นดอก เว้ย <laughs> มันหน่อยปานนั้นติป้า โอ้ยกับลุงจอยตัดหญ้าครับ ออกจากขอบสาเพิ่น หกหลายกับงูลง กินปลา
อยู่ในหันกันว่า
ต้องมาลัดเพิ่น โอ้โดดโดด โอ้โอ้ โอ้โดด สอนกลับอีกบาทหนึ่ง <laughs> ลากกลับอีกบาทหนึ่ง
สอนมาหนิ
เอ้า
อันนี้
รถผู้ใด
เขาจะสอน
มาแต่หึง มันบาทแรกนี่บาทสองครับเออไอ้ยะโอ้ตอนนี้กินว่าเบิด
อืมป้า
คิดจังไหนเอาวันนี้เจ้าไปไปเลือกบาทนี่ผมก็จะไปก้อยปลา ค่ะหมูลุงเพิ่นไปเขาคั่วครับบาทนี่ ตะเพียนเฮาจะ ทำการก้อยครับเอ้ามีประสูตรหน่อยน้ำตีเดี๋ยวนี้
เออ
เอามันคือมันมาจากไหนนี่
ปลาขาวมันจักมันมาจังไดเนี่ย
มันป่นมาน้ำเตี่ย
อืม
อันนี้เจ้าที่ยังนี่ปะ
เรียกได้เรียกว่าได้ก็เอาทิ่ม ใกล้ไปสันตัว
ขั้นตอนการซับเรียบร้อยครับพี่น้องซับนี่ล่ะ
ไปแย่ห้องหนึ่ง
พอเจาะ
อิหยัง
กุ้ง อ่าบัดผมจะไปคั่นบักนาวครับแล้วก็จะไปล่วนไฟน้อยหนึง
มา
ตามชมครับพี่น้อง ลองใส่ข้าวคั่วลงพริกลง พี่น้อง อ๋อหมักนาวครับพี่น้อง เรื่องไหนหมักนาวโอ้นี่ ลูกหนึ่ง อ่าโอเคเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ตากเด้ป้า อร่อยตักเด้อเจ้า ไปสูงๆนี่แหละ
โอ้ยตำเด้อหมาสันก่อน
เออ หมาสันกวนในคนบนเส้นเปียกไอ้เดีย <laughs> โอ้ยพี่น้องมึงไงผัก มักแข้ง ผู้อยากได้มักแข้งไปขายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ สวนหลังบ้านเฮานี่ล่ะนี่ครับนี่ปลอดสารครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นเก็บขายโลเท่าไหร่ เอาเป็น โลละยี่สิบบาทเตี้ย ผักเกษตรเท่ากับเต็มต้นอยู่ โลละยี่สิบบาทป้าผมไปซื้อยุ่นขึ้นตาสั่งผู้เด้ แพงแพง ขัวกุ้งปลาสอนครับ พอหอมมา <laughs> มันอยู่แถวมันอยู่ไกลบัดดุงเลยสิล่ะ <laughs> ระหว่างล่อกับเข่าอีกอย่างหนึ่งครับล่องล่อ อูป่าครับชมบรรยากาศ สมาชิก นั่งเล่นนั่งรอครับ เฮ็ดหน่อยๆเข้มๆครับพี่น้อง
ยางเบิ่มเบิ่ม ยางเบิ่มเบิ่มมาหาเจ้าเดี๋ยวไปเลี้ยวมา
โอ้อันขี่มอเตอร์ไซค์
บ่เห็นกินรถยาง แต่ว่าไปผลมาให้
มาถามซื้อหัวปูตอนนั้นปูคือบ่ขายตัวนี้ ไปแล้ว
ว่ามัน
งัวขึ้นราคามันมาหาซื้องัว
ขยับขยับนี่ครับปลา ปลาตะเพียนสามตัว ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อิ่มเฮา
งานไปญี่ปุ่นบ่ได้บ่เลย
เอามาพี่น้องบาทนี่ ก่อนครับ ผักหน้าอ่างเนี่ยครบ น้อง สมผักเข้ากับมี่ครับ เอามาบาทนี่กินน้ำกันครับพี่น้องบาทนี่ กินข้าวเที่ยงบ่ายโมง <laughs> คือสิแซ่บอยู่ดอก อ่ะมาครับ
มามาลุกขึ้น
กระเดาลวก
เอา ลุกไหมนะ
อิ่มทิพย์บ่
น้ำจาน กุ้งจานนั้นมาปล่อยกันนะ ปล่อยมันเลย
เจ้าจะเก็บหอมไหมแล้ว ผมใส่เบิดล่ะ
เอาก็เคลียร์คือว่ามันไม่หนัก นี่เนี่ยก็เคลียร์
เคี้ยหมักแข้ง
อืม บอกว่าก็สิว่าว่ามีแต่อยู่จานนั่นแท้
เอามาแซ่บๆน้ำกันบาดนี้พี่น้องข้าวเที่ยงบ่ายโมงครับ
ตั้งตา